สังเกตมาที่ร่างกาย สังเกต อาการของกายที่ตั้งอยู่ กายดำรงอยู่อย่างไรก็ให้รู้ เป็นการรู้รวม ทั้งตัวเรา ไม่ต้อง เพ่งมองลงไป ยังส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เพียงมีการ รู้พร้อมเฉพาะหน้า ว่าเรากำลังทำอะไรเท่านั้น ไม่เผลอตัว สังเกตดูที่ใจเรา สบายใจ หรือไม่สบายใจ มีความสงบ หรือว่าไม่สงบ สังเกตใจ ว่ามีสภาพเป็นอย่างไร เป็นกุศล คือมีความเบา มีความสบาย มีความโปร่งโล่ง เป็นอิสระ หรือว่าจิต เป็นอกุศล รู้สึกไม่สบาย มีความคับข้อง มีความติดใจ ปรุงแต่งร้ายต่างๆ ก็ให้ สังเกต กำหนดรู้เท่าทัน การดูจิต การสังเกตใจ เป็นการกำหนดรู้เบาๆ รู้เบาๆ ไม่จ้องลงไป ไม่เพ่งลงไปยัง ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ให้ตั้งจิตรู้ทั่วๆ คล้ายกับเรากำลัง มองดูอยู่ ใกล้ๆกับหน้าอกของเราด้านหน้า คล้ายกับเรามองดู ใจของเรา ที่กำลัง ถูกรู้อยู่ อยู่ด้านหน้า ห่างจากหน้าอกของเราประมาณสัก คืบหนึ่ง การตั้งสติ รู้อยู่ คล้ายการมองดูอยู่ ด้านหน้าของหน้าอกเรา จะเป็นการรู้ ความรู้สึกทั่วทั้งตัว และรู้ ย้อนกลับมาถึงใจ สามารถสังเกต เห็นใจของเราว่า กำลังรู้สึกอย่างไร มีความสงบ หรือว่าไม่สงบ มีความผ่องใส หรือขุ่นมัว มีความเบาใจ หรือหนักใจ รู้อย่างเป็นอิสระ หรือถูกชักจูง สังเกตที่ใจเรา ว่ามีสติผู้รู้ ปรากฏอยู่หรือไม่ ยังคงรู้เนื้อรู้ตัว ยังคงตื่นตัว มีความตื่นอยู่หรือไม่ สติ ยังคงปรากฏอยู่ รู้กาย รู้ใจอยู่หรือไม่ มองดูที่ใจเรา ว่ายังตื่นรู้อยู่ หรือถูกชักจูง ไปด้วยความคิดต่างๆนานา การดูใจ เป็นการสังเกต อาการ การแสดงออกของจิตใจ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นกุศล โปร่งเบา มีการระลึกได้ ไม่เผลอตัว มีความเป็นอิสระ ไม่ถูกครอบงำ ทรงสภาวะอยู่ ตั้งมั่นเป็นผู้รู้อยู่ แสดงอาการความ เป็นกุศลจิตปรากฏ หรือว่า จิต ถูกปรุงแต่งด้วยอกุศลธรรม ขุ่นมัว เศร้าหมอง ถูกชักพาไป ไม่เป็นอิสระ รู้สึกไม่สบาย มืดทึบ ปรุงแต่งร้ายต่างๆ พึงมองดู ลักษณะของจิตใจ อาการที่แสดงออก เมื่อใจถูกปรุงแต่งต่างๆ ทั้งกุศล และ อกุศล เพียงรู้เบาๆ รู้ผ่านๆ รู้อย่างไม่จับยึดขึ้นมา ไม่จับไม่จ้อง ไม่เพ่งเข้าไปในจิต ถ้าเพ่งเล็งเข้าไป ก็จะเห็นเป็นภาพนิมิต เป็นสมมุติขึ้นมา การดูจิต ต้องดูอย่างแผ่วเบา ปล่อยปล่อยวางวาง รู้ทั่วๆไป รู้ทั่วกายทั่วใจ แล้วสังเกต อาการของจิตที่เป็นไป ดูว่าจิต ทรงตัวอยู่อย่างไร ตั้งมั่น สงบอยู่ หรือซัดส่าย ไม่แน่นอน สังเกตเบาๆ สังเกต ผ่านๆ ไม่จ้องลงไป ยังส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ทำในใจ คล้ายกำหนดรู้ อยู่ด้านหน้าของหน้าอกของเรา ก็จะเห็น ความรู้สึก ทั่วทั้งใจ กำหนดรู้ อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าก็รู้ ว่าลมหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ ว่าลมหายใจออก กำหนด การออกจากอิริยาบถ แห่งการนั่งภาวนา ออกหนอ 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 ออก หนอ ออกหนอ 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 ออก หนอ ออก หนอ ค่อยสำรวมใจ ยังคงอยู่กับความสงบ ค่อยคลี่คลาย ท่าทาง วันนี้เวลามีจำกัด นี่เลยเวลา ในการทานข้าวมา พอสมควร เชิญแยกย้ายกันไปได้เลยครับ